ฮะ เป็นไงเก็บออกให้เติมภูมิจะมาล้ำ เออ
ปลูกแตงไว้พอกินเจ้า แตงกวา
จะอีจะอีหันก็อยู่ในนี่
มีลูกนึงไหม
แก่นใหญ่เอาออกก่อน
สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรฮักบ้านนาตี้สวนเจ้า กับยายมอนเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้จะพามาเก็บแตงกวานะเจ้าเนาะ แตงปลูกเล็กๆน้อยๆ แปลงน้อยๆเนี่ยเจ้าเนาะ หมอกได้กินนะ วันนี้ว่าจะเอามากิน จะเอาไว้กินกับน้ำพริกเนี่ยเจ้าเนาะนะ ตอนเฮาเกี่ยวข้าวเจ้า นี่ข้าวก็จะได้เกี่ยวแล้วเจ้า นั่นเริ่มเหลืองละ ตำน้ำพริกกะปิหาจะเหมาะนะแม่เนาะ
ตำน้ำพริกกะปิ
เออ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกน้ำปูอี้นะเนาะ เออ อันตี้เห็น อันแม่นั่นดอกสโหน่ก็กินได้นะเนาะ
น้อยเลียนงาม ไหนก็ ขึ้นไปได้เดี๋ยว
ดูเหรอ ยายมักปลูกแบบเลื้อยขี้ดินนะเจ้าเนาะ บ่มักแบบใส่เครือนะ บ่นักขึ้นก้างเนาะ มันหน่วยงาม ได้แล้วเนาะ โอ้ เป็นนั่นเลยนะแม่เนาะ โอ้ ขนาดนี้แหละเหมาะนะ แตงกวานะ
แต่
ใช่ ขนาดเนี้ยเหมาะนะ
นี่เหรอ
นั่น แก่นใหญ่ๆ นะ สอดอยู่นี่นะ
โอ้ อันนี้ซากะ
เนี่ย ตรงหน้าเนี่ย สาม สองแก่นก็
แต่
เจ้า เก็บแตงแล้ว เดี๋ยวเฮามาเก็บข้าวโพดกันนะเจ้าเนาะ ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียว นี่จะได้ ยังมันอย่างจะเอาไปขายเปาะ
ไปนึ่งขาย
จะเอาไปนึ่งขายเปาะกับมันก็มาแตงกินเนาะ
เอาหัวแก
นี่ได้ก่อนนะ
มันซ่อน ซ่อมเนี่ย นี่ได้ละ หัวนี่ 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 หัวนี่
หัวได้ หัวได้
หัวนี่ก็ได้ สองหัวนี่ได้อยู่ หัวนี่ก็
คือต้องคัดนะเจ้า เพราะว่าบ่ได้แบบเป็นแถวเนาะ มันยังแบบว่าได้บ่เสมอกันนะเจ้า โอ้ นั่นเป็นแมงกันนั่น เป็นยังไง เอากินได้อยู่ก่ะ
กินได้ไหม เดี๋ยวไปนึ่งกิน ไปนึ่ง แกก็มันไปหรือยัง ไม่ได้ ก็มีตรงไหนมันบอกแกเอาไปแกกันนั่นน่ะ บ่ได้ละแกละ นี่มัน
ได้ก่อ
นี่บ่ได้ละลูก นี่ใผฮะ ใผเอาไปกินละ
<laughs> ยายเอาไปก่อ ใส่ผัดกะเพรา
นี่แหละ นี่ไปกินเสียแล้ว
มานี่ อ่ะ หัวนี่ได้ก่อแม่ สองหัวนี้ได้กะเจ้าแม่
หนุ่มอยู่ลูกได้แหละหนุ่ม
จ้ะ
มันหนุ่มนี่ อืม นี่มันบ่แก่เนาะ
มันก็จะมีงามพ่องบ่งามพ่องนะเจ้าเฮาบ่ได้ใส่ยาเนาะ บ่ได้พ่นอะหยังนะเจ้าบ่ได้พ่นยาฆ่าแมลง
นี่ละ เออหนูแมงกิน
นี่พอปอดความปลอดก็ปลอดสารนะเจ้า
เออมันก็เรียกกินเฮียนะ เนาะเพราะมันเรียกกินเนาะ มันหัวนี่มากินเหรอ
อันนี้นะมันกินหัวน้อยมามันกินหัวน้อยมันกินหัวน้อย
มันอีดูเนาะ นี่ละกะ
ได้จงไว้แฮม รอบ
แล้วมันกินเหรอคะ นี่ละแก
หัวบางงามเอาไว้ให้กิน
เออเข้าท่าเนาะฮะเออมันกินยากมันว่ะ นี่ละกะของใหญ่นี่ละเนาะ
อันนี้ต้นเขาจะได้จงเอาไว้ก็
ตะละ
ไว้ให้งัวก็ไหน ที่จะข่าวว่าตอนนั้นยายมอนมาปลูกข้าวโพดไว้ฮะ
มันออกเสีย เออออกแล้วฮะ
อะไรนี่
นี่ละเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
นี่ออกแล้ว
ตอนนี้เขาก็ยายมอนกำลังแซม
หนึ่งต้นนี่ละ
นี่
ออกแล้ว
เอาเม็ดข้าวโพดลงแซมนะเจ้าเนาะ
ออกแล้ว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 เนอะ
ปลูกพร้อม
ไปเอาไป
ป ลูกไปในสวนละนะ ในระหว่างที่เขาจะรอเก็บผลผลิตเจ้า
เอาไปนึ่งก่อน
นี่เขาจะไปนึ่งนี่
เอาไปนึ่ง เอาไปใส่ไหจักไหมาได้
นะ
ไปใส่ไหก่อน นึ่งก็สวยก็ได้
นี่ก็คือ
นึ่งก่อน
วิถีชีวิตบ้านแพงนะเจ้าเนาะ
นึ่งก่อนป้อมแต่ง
ก็มีอาการอยู่ในไห่ในสวนหมดวันนะเจ้า
เอามานึ่งนี่ดีกว่าด้วยกัน
นึ่งไห่นะ นึ่งทีนี่ก็ได้นะเนี่ย
นึ่งนี่นะ
ก็ว่าน่ะ
โอ้เสียดายคน นี่เดี๋ยวให้มีใครชวน
พอเรามีสตางค์ก่อน มีตังค์รักมีตังค์ส่วนก่อน ฮะ
เขาเลิกกับตังแกสดประมาณ อ๋อเจ้าพูดเหี่ยเจ้าอย่างว่าใส่
<laughs> โอ้ยตายดินดูปะ
ได้ละแกเอาไปไหนมาใส่นี่
<laughs> ป่าเดี๋ยวนี้ก่อนเตียวจะเอานึ่งนะเจ้า
อ้าวตัวหายอันนี้ไม่ได้ก้าแปลงเตาจีนี่
นึ่ง ก็เศร้าสูงสูงเนาะ นี่
สูงนี่
ได้ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวไปเอาหลัวก่อน
เอาแค่นี้นะ
เดี๋ยวจะนึ่งก่อนนึ่งก็จะดี
นี่ข้าวสาลีดิเอาไปขายเนาะ
เติมน้ำก่อนเติมน้ำจะได้ขายนึ่งมันซุกๆขายมันเป็นนี่มันจะลาบ
ข้าวก็ดีเกียวข้าวโพดก็ดีนึ่ง
ใส่มาอัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จะนักไปก็แม่
สองใบสองใบสามก็จะแห้ง
นึ่งมันซุกๆจ้ะ
มันยังขายกินแมลงก็ได้
เอาขายไปเอาตั้งเลย มันต้องการลูกเปิ่นกินให้มัน ก่อยๆนี่ ที่กลับไปจ้ะ
เบ็ดจะแรกแล้วตัวมันแต่งก็แรก
ได้ละ
เอาแล้ว
พอละไปพอละซุกกะ เนาะ ก็พูดไป
ไก่สุกยังแม่
ไม่กินมันก็จะอันกันเนาะ พ่อนัง พวกอันนี้อันเป็นแมง
เอาเป็นแม่มันจิ้มดิ
โน่จิ้ม นี่แหละเอาเดี๋ยวก่อนเอาดีๆไป หัวแมงแก่นะ
ทียังคนเฮาก็กินอันแมงๆอันเตียนงามๆเอาไปขาย
นี่ งามๆไปขาย งามไปขาย ชั่วนี่อันที่แมงกินนะ พอนี้หัน
ข้าวโพดสีอ่ะมันตัดเป็นนั่นเนาะ
มันนี่แบบมันอ่ะมันนี่แบบมันอ่ะเนี่ย
นี่เก็บเขากระทะ
เอาอันนี้ไว้ตั้ง
ฮะ
ที่โมโม่เนาะที่เขาได้
ก็จะได้สุกยังแม่
แล้วกันเนาะ
แต่เจ้ามาลองจิ้มพอตาจวน พอเรามันเป็นจะได้
เราหวานแล้วมันก็หวานแล้ว
ทำสักน้ำหม้อมาตอบๆอยู่
อันนี้มันตอบตัว ว่าเอาคือปอกก็ได้
เอาตา
เป็นยัง
เอาแล้วฝากกับลิ้น
เอากินบุหรี่ละ
เอาตาแทงมากินนะวันนี้
เออไปหั่น
หม้อไอ้หรอ
หวานกันนะ
ก็มา แต่เขานึ่งแล้วเนี่ย มันก็ห่อไปขาย
ยังแบบสุกแต่เนาะเอาสักหน่อยเนาะ
ไม่ลองเหรอ
เป็นยังจะได้ก่อนกิน
หวาน
หวานก่อน
หวาน
แต่ยังแบบสุกแต่จะไหนนี่
เอาจ้ะ กำลังนึ่งชั่วโมงมาถึง
เจียวกินก่อนเจียวมาลองอันนี้ก็ได้อะ
เจ็บมือ
ฮะ อันเปิ่นจะลงการลงงานแล้วเอานิ้วไปโดนเมดเนี่ยแต่แม่แต่เป็นเคยลบงาน เปิ่นก็เอามือไปเว้งใส่มีดหายนะ
ยายมอนลบบ่ได้แต่ยายมอนลบหน่อย
ไอ้หมอนลบหน่อยล่ำแม่ต้องให้ได้เย็บแบบจิวเลย
เนาะมือกับป้า
มันถึงจะได้รอบการดิ
เอาบ่อยากไปกินข้าวต้ม แล้วก็กินข้าวต้มไปละ
บ่อยากไปกินข้าวต้มโรงพยาบาลกะ
กินข้าวต้ม
ข้าวต้มฟรีได้แม่
ข้าวต้มพี่คะลูกผมต้องได้เรื่องเนาะ
ข้าวต้มฟรี
กินต้มน้ำปู มาเลยมากินกล้วยกล้วยล็อกกล้วยสุกอ่ะ
พอกล้วยแล้ว
ใส่มาเอว กล้วยยายสุกนะ
เอาไว้เลี้ยงแขก ก็หวานห่อแม่
หวานก็
หวานหวานหวาน นี่ถ้าซุกแต่หวานกันเนี่ย
โอ้ เม็ดสวย
นี่ มอมอเลยเจ้า โอ้ขายเนาะ
เอาละ ไปขายนะไปขายครัวก่อน แม่ตัว
เอาใส่เป็นถุงแล้วเจ้า นี่เดี๋ยวจะไปขาย แม่ ไม่เตี้ย ตี้ขาย ตี้เหลือเอาไปกิ๋นนะเจ้า อันนี้เอาขาย อันนี้จะเอาขาย ขายในหมู่บ้านเจ้า แตงอ่อนๆ เลย ม่อๆ แน่บ่ล่ะ แตงลูกเล็กๆ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เหมาะๆ เลยเจ้า
เอารถได้ไป แม่ แม่ไหว เอาข้าวสาลีนึ่งก่อนดิ แม่ ขายกั๋นเลย ลองพอลองตัดแหลกแตงอยู่ปุ้นใช่ไหม มันจะมาเก็บหน่อยนะ อายเขาไม่กินกันเสีย ลองกิ๋นมาก่อน สาลี ขอบคุณเนอะ ที่มัน
ขายละ
มันมา
มัน มัน มัน
อันละ 20 บาท เอาอันเดียวนี่ อันเดียวนะ เดี๋ยวเอาไปหื้อคุณ ผู้อ่านเพี้ยนเปิดกิ๋นกั๋นนะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
เหมือนกั๋นเลยหนูไม่เอานี่แหละ วันหลังได้ก่อน วันหลังมีอีกก่อนนี่
มีแอปเป๋นมะแตงน้อย
ว่าไอ้สาลีเนี่ย
ก็
วันพุธก็มี
วันพุธมันมีนึ่งเสียเนาะ วันพุธก็เนาะ เดี๋ยวก่อนเนาะ มันก่ำลัง เจ้า เจ้า ถ้ามีก็เนาะ แกก็ไป
มา ไหนเหรอ
จิ้มเสียว่าล้ำอีเนาะ ยายคนนั้นน่ะ เสียอันคุรัตว่า เออ ปี้มอนเอามา เอาไปก่อนกะ เดี๋ยวก่อน
เอาไป
ฮะ เดี๋ยวอันไหนจิ้มกล่องมี
แล้วเจ้าเนาะ นี่แปลงข้าวโพดตี้เฮาทำกั๋นนะ ตี้เก็บกั๋นนะเจ้า นี่ยายมอนก็มาเก็บซ้ำนะเจ้า ก็ตัดไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนลำต้นก็ตัดไปหื้องัวเนาะ แต่ตะปี้ตะปายก็ต้นใหม่ก็ตี้ว่ายอดเมล็ดปลายก็เริ่มขึ้นแล้วเจ้า นี่ก็คือเป๋นบรรยากาศนะคะ นะเจ้าเนาะ ในตอนเช้าของอีกวันนึ่งนะเจ้า เอาละเจ้าเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้า ก็ขอฝากคลิปเพียงเต้าอี้เจ้า ขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า ข้าวเฮาก็เกี่ยวกั๋นแล้วแล้วนะเจ้าเนาะ นี่ สำหรับคลิปนี้ให้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า